ตกค้างหน้าด่าน พากันมาจอด หม้องนี้ เอส ซี จี บ่ได้จอดโดนแล้วครับเป็นเวลาสองปี แต่ปัดโควิด เดี๋ยวมาจอดลองเบิ่งทักทายกับแม่ค้าอยู่นี่ลองเบิ่ง กายมายามใดก็บ่ได้จอดมื้อนี้มีโอกาสก็เลยสิพาไปพูดคุยกับแม่ค้าถิ่นเก่า แถวๆหน้าด่านนี่แหละครับว่า สถานการณ์ค้าขายเพิ่นเป็นจั่งใด บ่ได้จอดสองปีแล้วหม้องนี้ เขาก็เริ่มเขาก็เริ่ม
เขาให้เฮ็ดได้บัดนี้ค่ะ
ฮะ
เขาให้เฮ็ดได้
เขาก็ให้จอดแล้วมันตกค้างเนาะใส่สมุนไพรเจ้ายังบ่
สมุนไพรเขาบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วบ่
รถบ่ได้จอดอะไรตั้งแต่โควิดมา
แต่โควิดมาบ่ได้จอดเลย
บ่
โอ้ตายเลยว่าสิมาหากินสมุนไพรไหม
ฮะ
อันนี้ซ่องเป็นแบบนี้เลย
อันนี้บ่มัน
อยู่ซื้อตัวบ่ได้ค้าขายตัวกันซั่น
อยู่ซื้อขายเลยแหละขายยาสูบแล้วหล่อทรงเอาเลยแหละบ่ได้โทรมาก็แล่นไปแหละ
แจ้โอ้
จอดบ่ได้เออซ่า
นี่เป็นลูกเสือเนาะ
เออ
มีคนเป็นลูกยกกล้าม
นั่นแหละมันเป็นของไทยของลาว
ของเล่าชื่อไป
รักเลยเขาคือว่าบ่เห็นว่ะ
เป็นสมุนไพรบ่
ให้ชื่อไปไอ้นั่นเยอะชื่อไปไอ้ไอ้เจ้าอยู่บ้านเดี๋ยวตัวละเศร้าบาท
สมุนไพรขวดละยี่สิบบาท
อันนี้ตัวเท่าไหร่
เขาคือว่าบ่เห็นว่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
เก้าบาทคือกันเลย
เออ
นี่บ่ โอ้เป็นยาดอง
โอ้ตัวนี้เป็นเป็นลูกเสือนี่เอาไปล่อง
สมุนไพร
อืมส่วนนั้นเขามาลูกลูกเชื้อไหนทาง
กันนะ อันนั้นเป็นลูกคน
รถเขาเจ้าไหน
คนรถนี่มักแบบนี้เห็นบ่มันมีหยังผสมแน่นี่
แม่น เอาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
เป็นเป็นยาชูกำลังมันบ่
รักแล้วเราไปกินเบิ้งเจ้ากระดาษ
โอ้ยก็เห็นงวดเนาะยาดองอยู่
ล่ออะไรเลยนี่
ฮะ
นี่เนาะ
ล่ออะไร
บ่เอาร้ายก็ได้เอาทำได้ก็เอา
เอาสักร้อยหนึ่ง หาขวดถูกสักร้อยหนึ่ง
โอ้อุดหนุนสินค้าอันบ่ สินค้าพื้นบ้านลาวเด้อนี่ โอ้ เป็นเป็นยาบำรุงกำลังในโตพื้นบ้านเฮาเนาะ
เออ คอยไปตัวพอเถ่าคอยกินพอเถ่าเราคอยว่ายานบนแล้วเราคอยเปกเอาเปกเอาแล้วก็เปกหูแท้เลยยางวนแหม่บัดที่เนี่ยคอยจมให้แต่แนวบดีมันเจ้าเรากินมันเจ้า
เออ
บดียังไงเราวนกินตั้งสามสิบใหญ่เลย
อันสินบ่ปิดตัวแนวนี่จัง
เออ บดียังไงเราวนกินแล้วกินอีกอยู่เถอะเราเออบ้านเราพยายามเท่าไหร่
เออ เออ เออมาแล้วคันหนึ่ง
แม่นบ่แม่นเฮาเห็นเขาลงไปเลยแล้วคันเขาก็เลยไปเลย
ฮะ
แล้วคันเขาก็เลยไปเลย
ตอนนั้น นั่นแหละครับแต่คนต้นหน้าไม่คนเราเดี๋ยวไปกินกาแฟที่นะ
เพิ่นเริ่มให้จอดแล้ว
เฮ็ดแล้วมันบ่มีรถมาจอดเด้
เออแม่นี่เหรอ
เริ่มเริ่มให้จอดแล้วเพราะว่าโควิดซา
มื้อ มื้อนั้นก็มาจอดที่นึงเฮาก็บ่ฮู้เลยเฮาก็บ่เห็นแล้วเนาะเขาแต่ละมื้อเขาเขาข้ามหมดเลยเลยค่ะแต่ละมื้อค่ะ
เอาอยู่อะไร
ข้ามเบิดมื้อนั้นเขาเจ้าหน้าที่เพิ่นไปจอดหน้าด่าน
เอาถุงดำหนึ่งก็อันนะเอา ถุงดำหนึ่งก็อันนะเถอะ
ฮะ
ถุงดำซ่อน เสียง
มันเป็นถิ่นเก่าครับเข้ามานี่ เมื่อก่อนไอ้ เพิ่นให้จอดหม้องนี้ถ้าถ้าข้ามยามเช้า ผู้ใดนอนคืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้โควิด โควิดอันนอนคืนบ่ได้แต่ว่าเมื่อคืนนี่พากันตกค้างปูนบ่ไหล ก็เลยพากันนอนคืนสามนอนี่ล่ะ สามสหายนี่ล่ะ ก็เลยมามาไอ้ทบทวนถิ่นเก่าเนี่ย มื้อก่อนก็มากินกาแฟไข่ลวกอยู่แถวนี่ล่ะ มันอยู่ตรงข้ามกับหน้าด่านพอดี ส่วนสถานการณ์ค้าขายอยู่ในสปปลาวก็เริ่มคลี่คลายดีขึ้นจักหน่อย เพราะว่าค่าเงินกีบก็เริ่มแข็งค่า แต่ว่าก็สิขายถูกเลยก็บ่ได้ เพราะว่าสินค้าบางอย่างที่ซื้อมาจากฝั่งไทยก็ราคาแพงเนาะ เพิ่นก็ต้องรอจังหวะอีกสักพักหนึ่งล่ะครับ
เสาร์อาทิตย์ทั้งหลอกเขาปันกันเอง
ว่า
แม่นว่าธนาคารมันบ่ได้เปิดเด้
เออเออ
คันธนาคารเปิดเน็ตเรทเงินมันก็นิ่งเลยค่ะ
เออเงินมันพันได้นิ่งกว่านี้
อืม
เงินมันนิ่งเลย
นั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของพ่อค้าแม่ขายในสปปลาว เพราะว่าค่าเงินกีบก็บ่คงที่ตอนนี้กำลังดีขึ้นครับ
ขอน้ำร้อนให้ไม่ยน
มันบ่มีแก้วนี่เฮาบ่ได้
สม
ล้างบ่ได้หยังไว้เด้อเนาะ
สมมุติผลกระทบขายสินค้านี่ถ้าแม่นราคาเงินไทยแพงเฮาขายแพงบ่ได้แม่นบ่
เงินเงินไทยเงินไทยแพงเฮาก็ต้องขายถูกลง
อันนี้จะบาทนี่ไง
อืม
บาทเดียว
ถ้าถ้าเงินไทยอันถ้าเงินลาวแข็งแข็งค่าขึ้นก็สิค้าขายกันได้เนาะเออ
ไม่ไม่
เออขายแพง
ไม่ยากกว่านี่
สามสิบบาทเออสามสิบพันเนาะหรือว่าสามสิบห้าพันยาสูบนี่คือร้อยเศร้าได้แบบนี้แม่นละว่ะ เดี๋ยวนี้ยาเงินมันยังอยู่ระหว่างสี่สิบ สี่
ตอนนี้เงินไทยยังขึ้นเยอะมันยังแข็ง
ขึ้นแต่ยังบ่แพงแห้ง
บอกว่าเอามือมันอาทิตย์หนึ่งคือว่าแห้งเลย
คือ
ช่วงหนึ่งหกแสนพันหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ลดแล้วมันตอนนี้
ตอนนี้มันมันมันลดลงหลายเติบอยู่แต่ว่าซื้อน้ำมันสูงไหล
ที่ว่ามันขึ้นอีกเยอะกว่าอีกเริ่ม
มันมาสองมือนี่มันฟันนี่
เออ
มันบ่
เอาเอาเงินเงินเงินลาวนี่คือคือขึ้นเร็วแท้เพิ่นเฮ็ดจังได
เขาก็บ่ฮู้นำเขาเขาปั่นกันทางนอกพี่มันบ่ในธนาคารธนาคารแต่พอคันถือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคันผู้ใดแลกเปลี่ยนแพงก็ธนาคารตำรวจเขาสิจับเด้คือมื้อนี้เสาร์อาทิตย์แต่พนักงานเขาก็บ่ได้ลงเนาะ
เจ้ โอ้ เขาเขาบ่ให้โจมตีราคาเงินเด้ตัวช่วงนี้ผู้ใดลงบ่ได้เพิ่นระวังนะรถ
เขาระวังได้แลกเปลี่ยนเนี่ยเขาระวังอย่าง
บ่ให้เว้า แต่ว่าเว้าวิจารณ์ได้อยู่ วิจารณ์ว่ามันอ่อนมันแข็งได้อยู่
มันมานี่ได้เยอะเลยที่รัฐเนาะ
ครับ อันนี้มันก็เป็นปัญหาระดับประเทศเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แก้ไขใกล้สิดีขึ้นแล้วล่ะ ปัญหาก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว สังเกตจากนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับก็บ่มีหยังหลายแค่สะท้อนมุมมองให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็พ้อกันฝั่งไทยพุ่นล่ะครับบาดนี้กำลังสิออกหน้าด่านสองโมงแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นซิมกะแล่มก่อน หรือว่าไอติมบ้านเฮานี่ล่ะขายราคาเท่ากันกับฝั่งไทยบ่ เออบ่แม่นฝั่งลาวหรอกเด้อนครพนมน่ะกินกะแล่มนำกันกะแล่มกะแล่มภาษาลาวเพิ่นเอิ้นกะแล่มสิบบาทเด้อนี่เอาหน้าด่านนครพนม โดยหม่างรักหมู่